โคตรคัมภีร์ G30 LCI กับไม่ LCI ต่างกันยังไงบ้าง และแต่ละปีของ G30 ได้ออปชันอะไรบ้าง อยากรู้ดูคลิปนี้เลยครับ สวัสดีนะครับผมวันนี้เอิร์ธน้องบุญแล้วก็พี่เอ็มนะครับเป็นคนถ่ายนะครับผมจะมาเทียบให้ชมว่า LCI กับไม่ L เนี่ยแตกต่างยังไงบ้าง จากที่ทุกคนเห็น 2 คันหน้า อันเนี้ยปี 19-20 นะ อันเนี้ยปี 21-22 โอเคไหม LCI และไม่ LCI เห็นไหมครับ ชัดเจนเลย ไฟหน้าคือ Adaptive LED เหมือนกัน
ไม่ใช่ laser light ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ Laser Light
ไม่ใช่
แล้วรุ่นไหนที่มันได้
แน่นอนพี่
laser light
รุ่นจริงๆจะเป็น X5 X7 X5 เนี่ยเป็นปีท้ายๆแล้วก็เป็น X7 ที่เป็นตัว 40D รู้สึกว่าจะได้
ครับ
แล้วก็เป็นพวกรถ M อะไรแบบนั้นที่กดออปชันเพิ่มหรืออะไรแบบนี้บางคนเขาก็จะเอาไปเปลี่ยนกันเหมือนกัน
อ่า มีเปลี่ยนด้วย
ไปเปลี่ยนได้ประมาณ 200,000 บาท เปลี่ยนได้
ฮะ
โดยประมาณนะ
200,000 บาท โดยประมาณ
เดี๋ยว ไฟหรือ
ไฟ
ไฟรถหรือว่าไฟบ้าน
ไฟรถ
รถเนี่ยพี่ 200,000 บาท โดยประมาณนะ 200,000 ถึง 400,000 ด้วยนะ มันก็ให้อารมณ์ laser light เนี่ยมันคือเทคโนโลยีคล้ายกับ multi-beam เนาะ
ใช
บน่ที่แสงเนี่ยส่องสว่างไปได้ไกล แต่ประเด็นที่คนเขาเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่ามันเท่เพราะมันมีสีน้ำเงินอยู่ข้างใน
ครับ
มันจะมีขีบสีฟ้าเหมือนคิ้วสีฟ้าอยู่ข้างบน
อ๋อ ครับ นึกออกนึกออกก็คือเอาง่ายๆเนี่ยไม่
ประมาณนั้น
LCI มันจะเป็นตัว C เนาะใช่ไหม
จะเป็นเหมือนตัว C แบบ
ใช่พี่จะเป็นตัว C แบบนี้แต่ถ้า
ออกเป็น CC หน่อย
LCI เห็นว่าไฟมันจะแตกต่างแล้ว
เป็นตัว L
มันมาจากล่างขึ้นมาบน
อืม
กันชนหน้าก็จะมีความคล้ายกันพี่เห็นว่าคล้ายๆกันเลยนะครับ แล้วแต่ชอบแต่ให้สังเกตก็คือไฟหน้ากับไฟท้าย เรายังไม่พูดถึงออปชันข้างในนะ
เอารอบๆก่อน
รอบๆก็จะเป็นประมาณนี้
อืม
ใครชอบแบบไหนก็แล้วแต่ชอบอยู่ที่งบประมาณแล้ว ผมไปได้ยินมาตอนนี้ในกลุ่ม G30 G60 ด้วยพอดีไปส่องใน G60 ด้วย
ครับครับ
G60 ตอนนี้เงียบมาก ยอดเงียบมาก คนมาหา G30 LCI ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าประเด็นสวยกว่า
เพราะอะไรอ่ะอ๋อ
คือเขาคุยกันนะ อันนี้เขาคุยแล้วผมเอามาบอกเล่าในโซเชียลนะเขาคุยกันว่า G60 เนี่ยด้านหน้าเนี่ยหน้ามันตัดทำให้หน้ามันดูทู่ คนเขาก็เลยไม่ชอบกันมั้ง แต่เรายังไม่เคยได้สัมผัส
อ๋อ
ถูกไหมพี่
อ่ะให้บุญพาดูไฟท้ายหน่อยไหม
ได้ปะ
มาดูไฟท้ายกันป่ะ
ไฟท้ายคร่าวๆเลยนะครับ ตัว LCI กับ Non LCI เนี่ยสังเกตได้จาก LCI ตรงคลิปข้างล่างอะครับ ตรงแถวๆเนี้ยมันจะเป็นขอบสีดำขอบรอบๆ มันจะเป็นสีดำแบบนี้
อ๋อแต่ถ้าไม่ LCI มันจะ
มันจะยังเป็นสีแดงทั้งก้อน
อ๋อแล้วทรงมันต่างกันป่าวะ
ต่างพี่เห็น
ต่างครับ
เปิดไฟให้ดูหน่อยได้ป่ะ
ข้างในปะ มันให้อารมณ์เหมือนตัว Camry 2010 2011 เนี้ยที่มันตัว minor change อ่ะแล้วมันจะเป็นก้อนใหญ่แบบนี้
อ่าเข้าใจ เข้าใจ
เห็นปะ
โอ้ย
มันจะเป็นก้อนแบบนี้ที่ผมบอกเหมือน
เออเออ
Camry อันเนี้ยมันจะเป็นเส้น LED แบบนี้ม้วนกลับมาให้
เออเออเออ
feel คล้ายๆกับ F30 LCI เห็นปะจะเป็นแบบนี้ม้วนกลับมาแบบนี้
อันนี้คือไม่ L
ไม่ L
อันเนี้ย L เนี่ยจะเป็นก้อนแบบนี้
อ่าโอเคมันมีความเป็นสามมิตินิดนึงเนาะ
ไฟท้าย ถูกต้องถูกต้องพี่
เนาะเนาะ เฮ้ยแต่แม่งสวยว่ะ
สวยก็ผมเห็นว่า F10 ก็แปลง G30 กันเนี่ยก็จะเป็นชุดประมาณนี้
ประมาณนี้
คล้ายกับประมาณนี้แต่ถามถึงว่า ผมอะเคยบอกพี่เอ็มแล้วใช่ป่ะ
ดูออก
ผมดูออกว่าแปลงมาไม่แปลงมา
มันดูเสาสูดดูเสาได้
ใช่ดูเสาดูประตูอะไรยังไงก็ไม่เหมือน แต่ใครชอบก็แล้วแต่อยากแปลงก็แล้วแต่ประมาณนี้
ทั้งคู่เป็น 530e ถูกไหมครับ
ทั้งคู่เป็นตัว
ถูกต้อง
530e ที่เป็นตัว plug-in hybrid นะครับ
ครับ
แต่ผมบอกก่อน
ครับ
แรงม้า2คันนี้เท่ากันเพราะอะไรบน
Disclaimer ก่อน Non LCI ที่เรากำลังพูดถึงตอนนี้จะเป็น Non LCI ตัวเก่าที่จะได้จอกลม
ครับ
แล้วก็เป็นแบต 9 กิโลวัตต์ วิธีการดูแบต 9 กิโลวัตต์กับ 12 กิโลวัตต์ก่อน LCI ดูยังไง จุดแรกที่สังเกตได้เลยคือตรงเสา C C pillar ตรงนี้
ครับ
ตัวที่เป็นแบต 9 กิโลวัตต์อะครับ จะมีแบต e-drive อยู่ตรงนี้
อ๋อ
แต่อย่างคันนี้ด้วยความที่มันเป็นปี 19 ล็อตที่มันได้จอเดียวกับ LCI ที่เป็น Live Cockpit แล้ว
ครับ
แบตตรง C pillar ตรงนี้จะโดนเอาออก อันนี้คือเป็นอย่างหนึ่งที่บอกได้ว่ามันเป็นแบต 12 กิโลวัตต์แล้ว
ครับซึ่งแบตเยอะกว่าดีกว่าถูกไหม
เยอะกว่าดีกว่าแล้วก็แรงกว่า
ปี 17-18 ได้แรงม้าเท่าไหร่
17 18 เนี่ยในแบต 9 กิโลวัตต์แรงม้า BMW เคลมใน spec sheet ว่า 252
แล้วถ้าตัวนี้กับตัวนี้ได้เท่าไหร่ครับ
บวกมา 40 ม้า 292
อ๋อเชี่ย 40ตัวเลยเหรอ
40 ตัว
40 ตัว
จากแบต 9 กิโลวัตต์เป็น
12 กิโลวัตต์
12 กิโลวัตต์เท่ากับว่าตัวนี้ก่อน LCI แต่เป็นล็อตสุดท้ายปี 19-20 จะได้แบต
ถูกต้อง
12 กิโลวัตต์แล้วก็จะได้หน้าจอเรือนไมล์แล้วก็ตัวจอ
เป็น Live Cockpit
iDrive ที่เหมือนกับตัว LCI
แสดงว่าสองคันนี้แรงเท่ากันป่ะ
แรงเท่ากัน
เท่ากัน
เอาเหรอ
ถูกต้อง
ใช่พี่
งั้นแสดงว่าก็คือโหอย่างงี้คุณซื้อรถปี19 20 อย่างเงี้ยที่ไม่
ครับ
LCI
ใช่
คุณได้สเปคแรงม้าเท่ากันเลย
เท่ากันกับตัว LCI เลย
ต่างกันก็คือแค่ไฟหน้าไฟท้าย
ไฟหน้าไฟท้ายออปชั่นข้างในเล็กน้อยเดี๋ยวจะพาไปชมกันอีกที
อ่า อันนี้ก็คุ้มดิ
ก็คุ้มดิที่ตัว 19-20 เนี่ยผมเลยบอกว่าส่งมาขายนะผมตีสูงหมด
ก็นับว่าคุ้มนะ
อ่า
เพราะว่าผมรู้ว่าเป็นยังไงเวลาส่งมาขายเราเขาจะบ่นเฮ้ยทำไมให้เยอะกว่าที่อื่นเยอะ
อ่า
เพราะว่าบางที่ไม่รู้ว่าปี 17 18 กับ 19 20 เนี่ย 19 20 ก็ต้องดูด้วยนะว่า 19 เนี่ยต้อง 19 ปลายปีจริงๆ
ครับ
ใช่
ถึงจะได้ออปชั่นแบบเดียวกับตัว LCI
อ่า
นั่นแหละพี่ผมเลยตีแพงคือ
งั้นผมตีอย่างนี้ได้ไหมเอิร์ธ
ผมศึกษารู้
ผมตีอย่างนี้ได้ไหม non LCI มีแบตเล็กแบตใหญ่
ถูกต้อง
ถูกต้อง
อ่าโอเคป่ะแบตใหญ่ก็แนะนำถ้าดูก็ดูเป็นแบตใหญ่
ถูกต้องพี่ ใช่
ได้แรงกว่าหน่อย
ใช่พี่
อ่าโอเค
แล้วก็ได้แบบจอใหม่กว่าข้างในใหม่กว่าอะไรอย่างเงี้ย
หน้าเครื่องเหมือนกันมาขอดูได้ป่ะ
คล้ายๆพี่
เดี๋ยวเราดูข้างนอกไปก่อนเราเข้าไปข้างในเนาะ
ใช
ส่บายสบายวันนี้แต่แม่งเท่ทั้งคู่เลยว่ะตึงทั้งคู่
ของแต่งมันตึง
ประตูดูดทั้งคู่ป่ะ
ประตูดูดทั้งคู่พี่
ดูดทั้งคู่เออเว้ย
ของแต่งมันตึงทั้งคู่ไงพี่
ตึงทั้งคู่นั่นแน่
นะ
โชว์เครื่องหน่อย
เห็นปะที่แตกต่างกันน่าเป็นฝาเครื่องพี่
อันนี้ฝาเครื่อง LCI
ถูกต้องครับฝาเครื่อง LCI สังเกตจากตรงนี้เห็นปะเป็นแบบนี้แต่ถ้าฝาเครื่องไม่
อ่า
L มาดูครับ
ขีดมันจะไม่เหมือนกัน
เห็นปะจะเป็นก้อนสี่ก้อนแบบนี้
อ๋อมันเป็นก้อน
ใช่ไงผมรู้ลึกปะ
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยบอกว่า
เกือบเหมือนกันหมดทุกอย่าง
อ่า
เกือบเหมือนใช้คำว่าเกือบเหมือนดีกว่าพี่แต่งมาเต็มทั้งสองคันนะคิดดูดิจริงๆคันนี้ได้โช้ค
อ่าอ่าอ่า
KWV3 ด้วยนะแต่พี่เขาเอาออกไปแล้ว
คันขาวนี้ใช่ป่ะ
ใช่แต่กลับกลายเป็นโช้คเดิมจริงๆคันนี้เป็น KWV3 ด้วย
อ่า
โหดูแล้วดูดิออปชั่นแต่งมาอันนี้แต่งจากออโตบานมามีในคลิปซื้อนะ
อ่า
700,000 บาท
ฮะ
700,000 บาท
จริงป่ะพี่
จริง wrap ใสรอบคันด้วยนะขอโทษนะผมเอาเล็บจิกแบบนี้ได้เลยนะเพราะว่า wrap ใสมาโอเคไหม
อ้าวแล้วใส่มาแล้ว
มารอบคันพี่ตรงนี้ wrap มา
ขอดูไฟหน้าได้ไหมเปิดไฟหน้าให้ดูหน่อยได้ไหม
เหมือนกันตรงนี้ wrap มา ได้เลยพี่
มันแจ๋วๆเอ้ยไฟหน้ามันแบบเป็น welcome light เหมือนซีเหมือน
เหมือนคัน G30 LCI
เอ้ยนี่ไง
G20 LCI
มันเต้นด้วย
เต้นเต้นเต้น
จะคล้ายๆ G20 LCI
ใช่
ที่จะมีความคล้ายแบบนั้นเห็นปะไฟหน้าก็มีความใกล้เคียงกับ
เออ โอ้ non LCI
มีความใกล้เคียงกันแต่รูปทรงของเขาจะแตกต่างกันออกไป คือเขาทำไฟหน้าที่เป็นตัวเนี้ยตัว daylight ของเขาอะจะหนากว่า
ครับ
เห็นปะแล้วรูปทรงเนี่ยมันจะยาวกว่า
อืม
จากตรงนี้เห็นไหม ก็สวยนะผมว่าจะเลือกทั้ง LCI หรือไม่ L ก็ได้ L มันก็ดูล้ำยุคดีถูกไหมในหน้าตาภายนอก
ครับ
แล้วคันนี้มีของแต่งนะ
ทีนี้
ผมเล่าให้ฟัง
อืม
กระจังหน้าคาร์บอน
ครับ
ลิ้นหน้าคาร์บอน
ครับ
อันนี้ด้านหน้านะอันโน้นก็เป็นกระจังหน้าดำลิ้นหน้าคาร์บอนโทษนะ
ครับ
พี่อันนี้ของศูนย์หมดเลยนะ
อ่า M
M
M
Performance
Performance
Performance นะวันนั้นยก ขึ้นเพราะว่าจะถ่ายน้ำมันเกียร์
อืม
กับอ่างมา
อืม
เป็น M Performance หมดเลยจากศูนย์มีปั๊มตา
ปั๊มตา
มีปั๊มทุกชิ้นครับโทษที
ของศูนย์ มีปั๊มทุกชิ้นนะครับ
เฮ้ยมันมี M เพอไม่จริงด้วยเหรอ
อ้าวพี่สั่งของเทียบมาก็ได้ถู
มี
อ่า
กว่าอย่างคันนี้ก็สั่งชุดแต่งอย่างสำนักออโตบานมา
อ่าอ่าอ่า
อารมณ์มานั้นถามถึงว่าคาร์บอนแท้ไหมคาร์บอนแท้
ครับ
แต่แค่ว่าไม่ใช่คาร์บอนแท้ที่ออกมาจากศูนย์ BMW
อ๋อเข้าใจละ
ถามว่าคุณภาพเดียวกันไหมผมว่านะจากใจคนที่เคยทำมาผมว่าไม่ได้หนีกันมาก
ครับ
แต่คำว่าด้วยภาษีที่แต่งมาจาก BM เนี่ยมันดูดีกว่าตรงไหนรู้ป่ะ
อืม
มันแพง
โอเครับทราบ
อันเนี้ยทั้งเซ็ตเนี่ยคือ 2-3 แสนนะจากศูนย์นะผมโหนับถือใจอ่ะคนที่เปลี่ยนอ่ะ
อ่า เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ทำถึง
อารมณ์มานั้นแต่ถามถึงว่ามันคือคาร์บอนแท้ไหมมันคือคาร์บอนแท้
ครับผม
แค่นั้นเลยพี่อ่ะล้อมาดูตัวล้อ2คันนี้อันนี้เป็นล้อ Vorsteiner ตัว V อันนี้ไม่ใช่ Wake Force นะ
อ่ามัน
Vorsteiner สั่งตัดนะพี่ขอบ 20 นิ้ว และมาพร้อมกับเบรก M Performance
จานเป็นรู
ตัดร่อง
จานเป็นรู
จานซ้อร่องมาเนี่ย
แล้วอันเนี้ย
เต็มๆอันนี้เป็นล้อ
อันนี้ M
Stance ขอบ 20 นิ้ว
อืม
เบรก M Sport จานธรรมดา
โอเค
โอเคไหมแต่ที่สำคัญล้อแท้ทั้งคู่
อืม อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอใหม่
ได้เลยพี่
เบรกนี้ได้ตอนซื้อป่ะ
ไม่เบรกนี้เขาแต่งเพิ่มนะ
เอาจริงเหรอ
แต่งเพิ่มอันนี้คือเบรก
แล้วถ้าซื้อศูนย์แพงป่ะ
M Performance ซื้อศูนย์ได้อยู่แสนปลายนะเพราะว่าจำได้ว่าของ
180,000 อะไรช่วงนี้
F30 อ่ะซื้ออยู่ประมาณ120,000ถ้าของ G ก็น่าจะแพงกว่าน่าจะอยู่ประมาณแสนปลาย
โอเค
180,000 160,000ช่วงนี้ครับ
อันนี้เขาแต่งครับทีมงานออโตบาน
กับที่ออโตบานมาใช่แล้วก็ด้านข้างเนี่ยของแก้มข้างเนี่ยพี่สังเกตเลยจะเหมือนกันเห็นปะ
โอเคโอเค อืม
สัญลักษณ์ M Sport แบบนี้แต่อันเนี้ยที่ไม่เหมือนกันเพราะว่าอะไรอันเนี้ยมันฝั่งซ้ายมันเป็นชาร์จโอเคไหมแต่อันเนี้ยฝั่งขวา
อ๋อโอเค โอเคเข้าใจ
มันชาร์จฝั่งซ้ายโอเคไหมแต่ที่เห็นที่ลอยๆตรงเนี้ยมันคือรอยแรปใสนะเห็นปะ
โอเค ครับ อ๋อเออจะเก็บให้อีกทีหนึ่ง
ตรงเนี้ย อันเนี้ย มันคือรอยที่ติดคราบฝังแน่นไว้นะ
ครับ
ผมก็เลยทำความสะอาดมามันได้แค่นี้โอเคไหม
ครับ
เนี่ยพวกเนี้ยมันคือรอยของแรปใสเดี๋ยวจะหาว่าผมล้างรถไม่สะอาดเนี่ยผมใช้เล็บแบบนี้ได้เลย
ครับ
เนี่ย อันเนี้ยแรปใสมาโอเคไหม
อืม
ด้านข้างก็เหมือนกันประมาณนี้ตรงกระจกข้างก็เหมือนกันเห็นปะจริงๆโดยหัสเดิมนั้นแล้วนะกระจกข้างเนี่ยไม่ใช่คาร์บอน
อืม อ่า อ่า
แต่อันเนี้ยเปลี่ยนมาโอเคไหมเปลี่ยนมาโดยหัสเดิมนั้นแล้วนะ
ครับรับทราบ
ด้านล่าง
อืม
ชุดแต่ง
มีบัง คาร์บอน
side skirt คาร์บอนใช่อันนี้มีมาแล้วก็อันนี้ก็แต่งเพิ่มมานะอันนี้ไม่ได้จากศูนย์มานะ
อืม อืม
อันนี้ก็คาร์บอนอันนี้จากศูนย์มาแต่เสียดายนะพี่พูดมาครึ่งทาง
อืม อืม
คันนี้ขายไปแล้วนะ
เอา
ต้องบอกก่อนนะว่าคันนี้ขายไปแล้วแต่วันนี้มาทำความรู้ให้ชมกันทีละจุดทีละจุดด้านหลังเนี่ยกันชนของเขาเนี่ยจะเหมือนกัน
อ่า อืม
เป๊ะเลยทำให้ว่าชุดแต่งคันนี้เหมือนกันเลยนะ ท่อปลายท่อ Akrapovic เทียบนะน่าจะเทียบนะแล้วก็ diffuser คาร์บอนถาดรองคาร์บอนตรงนี้ถาดรองกับตัว diffuser เนี่ยจะแบ่งเป็น2ชิ้นนะครับเหมือนกับตัวนี้เห็นปะ ถาดรองกับ diffuser แบ่งเป็น2ชิ้นแต่ตัวนี้จะไม่ใช่ diffuser คาร์บอนอันนี้เป็นถาดรองอีกทีหนึ่งที่แต่งเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ตัวสปอยเลอร์อันนี้แต่งเพิ่มขึ้นมาในสไตล์ทรงนี้แต่ของอันนี้ของจากศูนย์นะครับจะเป็นสไตล์นี้เพราะว่าจากศูนย์เนี่ยไม่มีสไตล์นี้จอจะเป็นจอแบบนี้ที่เป็นจอใหม่แล้วและเดี๋ยวไปดูคันนู้นอีกทีหนึ่งพวงมาลัยจะเป็นแบบนี้เลยเพิ่มออปชันมาคือ
อืม
stop and go โอเคไหมพี่ที่เพิ่มขึ้นมาเบาะดึงน่องได้หมดแบบนี้โอเคไหมจอกลางเหมือนกันเป๊ะแต่จะใหญ่กว่าแต่ที่แตกต่างเลยคือตรงนี้ตำแหน่งปรับแอร์จะเป็นจอดิจิตอล
ครับ
แต่ของถ้าตัวก่อน LCI จะไม่ใช่ดิจิตอลมาดูด้านหลังกันนะครับผมสิ่งที่แตกต่างของ LCI นะครับตรงนี้เลยจะมีปรับแอร์หลังได้แล้วก็ USB-C ถ้าปี 17-18 จะไม่มี USB-C เลยนะแต่ถ้าสมมติปี 19-20 เนี่ยจะมี USB-C อย่างเดียวแต่ไม่มีแผงนี้ส่วนหลังคามีเหมือนกันราคา Harman Kardon มีเหมือนกันนะครับผมแต่สิ่งที่เพิ่ม LCI เลยคือแอร์ที่เพิ่มขึ้นมาตรงจุดนี้ให้เย็นขึ้น
จริงๆแอร์หลังมันก็เย็นอยู่แล้วนะ
จริงแต่ก็เพิ่มมาก็ทำให้ดู
เออ
look ผู้บริหารดีไงให้อารมณ์เหมือน
อ่า ซีเจ็ด
E220D
ซีรีส์7ซีรีส์6ที่เพิ่มขึ้นมามาดูตัวก่อน
อ่า
LCI ที่เป็นปี 19-20 ไม่ได้หมายความว่าปี 19 เนี่ยจะได้แบบนี้เท่านั้นนะต้อง 19 ปลายๆเลยจอเหมือนกันปะ
อืม เหมือนกัน
เหมือนกันเป๊ะดูจอกลางเหมือนกันปะเหมือนกันเป๊ะ
เหมือนกัน OS 7ใช่ป่ะ
มันคือ iDrive 7 ครับผมแต่ว่าก่อนและหลัง
อ่าไอ
LCI เนี่ยจอกลางมันจะต่างกัน LCI จะได้จอกลาง 12 นิ้ว ก่อน LCI ที่เป็นปี 20 เนี่ยได้ 10.25
อันนี้อย่างงงนะเพราะว่าพวงมาลัยเขาแต่งมา
อันนี้พวงมาลัยแต่งมานะอย่างงแต่นี่ขายแล้วนะพี่ไปดูด้านหลังพี่
ครับ อ่า โอเค
อันนี้มีหลังคาเหมือนกันแล้วก็มี soft close เหมือนกัน Harman Kardon เหมือนกันนะดูด้านหลังเห็นไหมครับสิ่งที่แตกต่างคืออะไรไม่มีที่ปรับแอร์หลังที่เป็นวัดอุณหภูมิแต่มี USB-C 2 จุดเหมือนกันถ้าปี 17-18 จะไม่มีตรงนี้ไม่มีแอร์ตรงนี้เห็นนะแค่นั้นเองเห็นปะรู้ลึกรู้จริงนะครับสำหรับเราเป็น
อืม
PM เลือกคันไหนระหว่างคันนี้กับคันนี้อย่างคันนี้2 ล้านคันนี้1.5 ล้านสมมติว่ามันยังไม่ติดจองนะ
อ่า อ่า
พี่จะเลือกคันไหนในมุมนะ
ผมเลือก LCI อยู่แล้วเพราะผมอยากได้ไฟหน้าไฟท้ายใหม่เพราะว่าไปเปลี่ยนทีหลังมันแพงกว่าแต่แล้วเชื่อว่าการขับขี่เหมือนกันแน่นอนไม่ต่างเลยแรงม้าสองคันนี้แรงเท่ากันด้วยเพราะเป็นรถปีปลายละแบตใหญ่ทั้งคู่แต่คิดว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนแล้วไม่เนียนเปลี่ยนยังไงก็ไม่เหมือนก็คือไฟหน้าไฟท้ายนั่นแหละสำคัญตรงนี้เพราะว่าไฟหน้าไฟท้ายอย่างเดียวไปเปลี่ยนก็แพงแล้วนะแล้วแต่ชอบนั่นแหละอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัว
อืม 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 อืม
เป็นบุญนะ
เออ
ถ้า พูดกันถึงเรื่องออปชันบุญจะเลือก LCI เพราะว่าอย่างหนึ่ง LCI มันได้ Driving Assistant ก็คือพวก Blind Spot Lane Keep
อ่าใช
อะไรพวกนี้
อ่า
่
ได้ iDrive จอใหญ่ขึ้น ได้ไฟหน้าไฟท้ายใหม่
อ่า
ลำโพง Harman Kardon เหมือนเดิม บางทีบุญไปไหน 2-3 คน คนหลังก็เผื่อเขาหนาวเผื่อเขาร้อนก็ที่ปรับแอร์หลัง ออปชันมันก็จะค่อนข้างจะครอบคลุมกว่า
อืม
อืมอืม
ครับแล้วมึงอ่ะ
ผมเหรอ
เออ
ถ้าผมพูดตรงๆนะผมอยู่ที่เงินล้วนๆเลย
อืม อืม
ถ้าสมมติผมมีตังค์1.5 ล้านในนะวันนั้นอันนี้ผมพูดตาม fact แบบคนทั่วไปแล้วกันเนาะถ้าผมมีตังค์1.5
อ่า
ล้านแน่นอนผมเลือกคันนี้อยู่แล้วเราขับคันนี้ช่วงล่างขับขี่อะไรเหมือนกันแหละแต่ถ้าผมมีตังค์2 ล้านโอเคผมก็เลือกอันนี้
อืม
หนึ่งสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้เลยคืออะไรแอร์ด้านข้างแล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ในส่วนของจอที่ปรับแอร์
ครับ
ด้านหน้าด้านหลังไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ถ้าคุณมีตังค์ไปอันนี้เลยแต่ถ้ารู้สึกว่าอยากประหยัดงบลงมาถ้าอยากได้530e คันหนึ่งโอเคเลือกปี 19-20 แบบเนี้ยอย่างคันนี้ผมรับได้นะอันนี้พูดเลยว่าไม่ขี้เหร่กว่าคันนี้มากมายใช้คำนี้ถ้าเป็นปี
อืม
19-20 ฉะนั้นดูงบประมาณในกระเป๋าดีกว่า
งั้นเอางี้ผมขออนุญาตเดี๋ยวไปลองไม่ได้ขับนะแต่จะนั่งบนรถ
อ่า อ่า
นั่งบนรถแล้วเดี๋ยวให้ดูเมนูเพราะว่าจริงๆแล้วโหมดมันไม่เหมือนกันเว้ยโหมดการขับขี่สองคันเนี่ย
อ่า โอเค
ต่างกันแล้วมันมีอะไรที่ LCI มีแล้วใน LCI ไม่มีป่ะขึ้น
จัดไปเลย
ตอนนี้เราก็อยู่บนรถ LCI นะครับ
ก็เนี่ยเห็นปะจอดิจิตอลที่ปรับแอร์ตรงเนี้ยมันจะแตกต่างกันออกไปแต่ถ้าเป็นตัว LCI มันไม่ได้จอดิจิตอลยาวแบบนี้ที่เป็นใหญ่ๆแบบนี้
ครับ
นะครับแล้วก็มี Wireless Charge เนี่ยมีเหมือนกันหมดจอใหญ่กว่าสามารถ touch screen ได้เหมือนกันหมดนะพี่เนี่ย touch ครับ touch สถานะรถซะหน่อยกำหนดเข้ารับบริการเข้าล่าสุดก็ตอน 58,000 นะครับตอนนี้ไมล์ 63,000 นะโหมดการขับขี่อย่างที่ BM บอกเลย มี Adaptive นะคันนี้ Electric Hybrid Sport มี Extra Boost ด้วย
ในรถไม่ LCI ไม่มีใช่ปะ
ไม่มี
ไม่มี Extra Boost
ไม่น่ามีไม่มีไม่มีไม่มี
ใช่
Extra Boost จะอยู่ในเฉพาะแบตตัว 12 กิโลวัตต์
แต่รู้สึกก่อน LCI ที่เป็นปี 19-20 ไม่น่ามีแล้วก็ใน
ก็ไม่มีใช่
Sport Individual เนี่ยก็จะมีปรับระบบการสะเทือนก็คือตรงโช้ค
ครับ
ระบบบังคับเลี้ยวก็คือพวงมาลัยเนาะเพราะว่าตรง
ครับ
rack พวงมาลัยเครื่องยนต์สปอร์ตระบบเกียร์สปอร์ตแบบนี้
มันมีอันนึงครับเสริมนิดนึง
ว่ามา
ตรงโหมดไฮบริดนะครับ
ครับ
มันมี Hybrid Eco Pro ด้วย
นี่ ตรงนี้
ทำให้ประหยัดไปมากกว่าเดิม
จริงป่ะ
ใช่คือถ้าเป็นคันที่แล้วอะ
อืม
ไอ้ก่อน LCI มันจะไม่มี Hybrid Eco Pro
โอเค
แต่ถ้า LCI อะมี Hybrid Eco Pro
อืม
แล้วก็จะมีโหมดอีกโหมดหนึ่งที่ชื่อ Adaptive ลองกดดูครับเอิร์ธ Adaptive เนี่ยคือมันคำนวณอัตโนมัติเลยขับเร็วไปสปอร์ตขับช้าเป็นไฮบริด
ไม่ต้องมานั่งกดเอง
ใช่คำนวณกันเองเลยจริงๆแล้วไอ้ Adaptive เนี่ยมันพัฒนามาจากอีกโหมดหนึ่งของก่อน LCI มันชื่อโหมด eDrive Auto eDrive อะไรเขาพัฒนามาให้มันดีขึ้น
อ๋อ รับทราบเลยพี่
ประมาณนี้ครับผมแล้วก็
อ่า
Electric ลองกดไปที่ Electric Electric คือไฟฟ้าล้วน
อืม
ก็วิ่งไฟฟ้าอย่างเดียว
สมมติผมกำหนดค่านะ
อ่า
มีอะไรบ้างระบบปรับอากาศให้เป็น Eco อะไรแบบนี้ระบบปรับอากาศเป็น Eco เนี่ยหมายความว่าคือแอร์เนี่ยจะมีความเย็นน้อยลง
ครับผม
แสงไฟและการมองเห็นคือเขาจะ dim ทุกอย่างลงให้ประหยัดแบตมากขึ้นพี่
ครับก็มันจะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นปุ่ม Battery Control อันเนี้ยถ้ากดเปิด Battery Control เนี่ยรถจะวิ่งน้ำมันล้วน
เฮ้ยผมจำได้ที่พี่บอกว่าตั้งเป้าหมายได้ว่าให้ได้
แล้ว ใช่
100% หรือว่าอะไรพวกนี้
ใช่ ก็คือเหมือนแบบวิ่งไกลๆเงี้ยไม่ใช้ไฟฟ้าเลยใช้น้ำมันล้วนแล้วเขาจะเก็บไฟฟ้าเข้าไปในแบตแล้วพอถึงเวลาคุณวิ่งในเมืองคุณค่อยใช้ไฟฟ้า
อ๋อ
อ๋อ
เอาแสดงว่า คนก็เข้าใจกันผิดว่าต้องชาร์จอย่างเดียว
ไม่มันวิ่งไปชาร์จไปได้
โอเค
ใช่ประมาณนั้น
ดูในส่วนนี้ก่อน กล้องจะเป็นกล้อง 360 มีกล้องมองหลังมี ระบบช่วยถอยด้วยแค่นั้นนะครับสิ่งที่ได้จากตัว
ครับ
530e ตัวที่ดีเซลไม่มีเนี่ยจะคือพวกนี้ด้วย
ครับ
นะครับ
เอามี Gesture Control ด้วย
นะหมุนได้แบบนี้ ปิดได้ ปิดหมดระบบรักษาความปลอดภัยตรงนี้ ปึ๊บนี่ มีอะไรบ้าง เตือนชนหน้าเตือนรถออกจากเลนแล้วก็เตือนเปลี่ยนเลนนะครับก็เท่ากับว่าคันนี้มี Blind Spot Lane Keep แล้วก็ Brake Assist ครบ
มากมาก
มาก
ไอ้ก่อน LCI มันมีปุ่มนี้ป่ะคุณ
ก่อน LCI จะไม่มีปุ่มนี้ครับ ต่อให้เป็นปี 20 ก็จะไม่มีไอ้นี่
มีการชนอะไรไม่มีเหมือนกัน
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
อ๋อโอเค
คือเอาง่ายๆไอ้พวก anti collision lane keep อะไรพวกเนี้ยพี่ต้องมีไอ้นี่เท่านั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่รถก่อน LCI ต่อให้จะเป็นปี 19 20 ไม่มีก็คือ stop and go function ตรงนี้
โอเครับทราบอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไป
ไปลองตัวนู้น
เอ้ยเดี๋ยวโอ้ยแอร์หลังเป็นดิจิตอลด้วยว่ะ
ปรับดู
ไม่ต้อง
แล้วดูแอร์ด้านข้างเป็นไงพี่เย็นขึ้นไหม
ไม่ต้องไปบอกคนข้างหน้าละ
เย็นขึ้นไหม
ก็ออกแรงอยู่นะ
รู้สึกเหมือนผู้บริหารขึ้นไหม
มันก็แบบแอร์มันก็มาทั่วถึงอยู่อะ
อืม
มีม่านหลังเหมือนกันทั้งคู่เนาะงั้นเดี๋ยวเราไปดูคันที่ไม่
อืม
LCI กันดีกว่าป่ะ
ไป
อ่ะนี่เราก็อยู่บนรถที่ไม่ LCI แล้วนะครับ
มี Gesture Control เหมือนกันเห็นปะแอร์ที่ผมบอกพี่
ครับ
มันเป็นดิจิตอลแค่แบบตัวเลขอย่างเดียวอันนั้นเป็นรูปเบาะเป็นอะไรแบบเต็มจอแบบตรงนี้เลยแล้วก็ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะบน
ครับ full ดิจิตอล
มันคือ driving assistant ครับ
ไม่มี
ไม่มี
โอเคไหมจอเห็นว่าถ้าสังเกตกันชัดๆนะจอเมื่อกี้ใหญ่กว่า
เออเล็กกว่าว่ะ
ดูนะ ลองดูครับเห็นปะจะมี360อะไรเนี่ยเหมือนกันระบบช่วยจอดมีเห็นปะแต่มันจะเล็กกว่าเลยชัดเจนใช่ไหมพี่
อืม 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 ครับ
เนี่ยโดยประมาณวันนี้
ไม่มี stop and go
ใช่ไม่มี Stop and Go Wireless Charge เนี่ยมีเหมือนกันโอเคไหมอย่างที่พี่เอ็มบอกก่อนหน้านี้จะไม่มีโหมด Hybrid
Adaptive
Adaptive
Adaptive ด้วย
ใช่
Hybrid ด้วยเห็นไหมก็จะเป็น e-drive อย่างที่บอกเลยเขามาอยู่ใน e-drive เอานี่ e-drive
นี่เป็นยังไงมันอยู่ใน e-drive แทน เนาะก็เป็นมันก็จะเป็นโหมด standard แบบ Eco Pro นะกดหน่อย Eco Pro
Eco Pro
เห็นป่ะพอไปที่ Eco Pro มันไม่มี Hybrid Eco Pro
มันไม่มันเป็น Hybrid Eco Pro แต่อันนั้นจะตัด Eco ออกไป
เออใช่
Comfort มาดู Sport เห็นป่ะ
เห็นไหมไม่มี extra boost
ไม่มี extra boost โอเคกำหนดค่าก็จะมีแค่บังคับเลี้ยวเครื่องยนต์ระบบเกียร์
ชี้ชัดๆว่าสิ่งที่ต่างกัน แต่จริงๆแล้วมัน adaptive อยู่นะ แต่แค่มันอาจจะปรับไม่ได้ขนาดนั้น
แต่อย่างคันนี้มันเป็น KWV3 ไงแต่ถ้าสมมติไม่ใช่ KWV3 เนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นโช้ค Adaptive
ครับ
มันเป็นโช้คไฟฟ้าอยู่แต่มันปรับไม่ได้เหมือนตัว LCI แค่นั้นเองพี่ข้างในก็เหมือนกันหมดแต่แตกต่างอ่ะพี่พาดูแอร์เลย
ไม่มีตัวปรับ
มี USB-C
มี USB-C แล้วก็ไม่มีช่องแอร์ข้างหลังตรงนี้
ผมลืมพูดไปว่าทั้งสองคันมี Head Up Display จะอยู่ในตัว Plug-in Hybrid เท่านั้น
ครับ
โอเคไหมจะมีอยู่ตรงนี้นั่นแหละครับโดยประมาณนั้น
Head Up Display คันนู่นอ่ะคัน LCI อ่ะ
ครับ ครับ
มีเมื่อวานผมขับอ่ะมันมีเตือนข้างหน้าด้วย
มันจะเป็น Head Up ที่ใหม่กว่าใช่อันนี้จะเป็น
อ่า
Head Up รุ่นเก่ากว่าหน่อยอะไรประมาณนี้พี่
ครับ ดีทั้งคู่
ดีทั้งคู่
นั่งสบายทั้งคู่
จริงพี่
โอเคเอาไปสรุปเฮ้ยปรับด้านหลังได้เหมือนกันป่ะ
ปรับด้านหลังได้พี่จะมี lumbar support เหมือนกันนี่เห็นปะ
ไหนขอดูหน่อย มีด้านหลังเนาะคันนี้คันไม่
ใช่พี่
LCI มีไหมฝั่งนู้นมีไหมบน
ฝั่งนี้มีเหมือนกันปรับเบรกกับ
มีด้านหลังเหมือนกันโอเคไหนเออดูคันนู้นเนี่ย
lumbar support
ได้เลยครับ สิ่งหนึ่งเนี่ย
มีเหมือน
ออปชันเนี้ยมันดีมากๆนะผมย้ำไปพี่ไปดูคลิปเก่าๆผมเลยนะตอนที่แต่ก่อนผมขับกลับจากภูเก็ตมาเนี่ยเป็นตัวดีเซลแล้วมันไม่มีดันหลังพี่
กัน จริง
มันเหนื่อยผมพูดจริงๆถ้าใครขับยาวๆนะมี lumbar support นะดีมากๆเลย เนี่ยเห็นปะ
ต้องมีคนสงสัยว่าเลยทำไมวันนี้ไม่ขับ เดี๋ยวรีวิวเต็มอีกทีให้ขับแล้วกันแต่มันเคยรีวิวไปแล้วใช่ไหม
ผมเคยรีวิวแยกไปคันหนึ่งคันนั้นจะเป็นสี bluestone เหมือนกันผมรู้สึกว่ามันขับเหมือนกันเป๊ะเลยนะถ้าอยากดูนะไปดูด้านล่างนี้โอเคไหมครับก็เคยขับไว้แล้วแต่เดี๋ยวอาจจะมีมินิรีวิวที่ขับคันนี้เต็มๆเนาะพี่เนาะว่าเป็นยังไงอาจจะแบบไม่ได้ยาวมากหรืออะไรประมาณนี้ให้ดูของแต่งคร่าวๆดีกว่าว่าประมาณนี้ล้อแท้เบรกแท้คาร์บอนแท้แต่งมา
อืม อืม อ่า
700,000 จากออโตบานมีคลิปซื้อด้วยพี่ไปดูนะแล้วก็อันนี้มี wrap ใสด้วยไม่รู้ wrap ที่ไหนมาแต่เสริมนิดนึงได้ป่ะพี่มาดูงาน wrap เขาดิ อันนี้ผมไม่รู้นะว่า wrap ที่ไหนมานะไม่ได้พาดพิงใครเห็นป่ะ
อืม
ดูดิไม่เก็บขอบไม่เก็บขอบดูดิ
อืม
แล้วพี่เนี่ย ดูดิให้ดูความเลวร้ายต่อมาพี่ อันนี้ที่เจ้าของเขาแบบเซ็งมากเลยอะเว้นไว้
หมอนอยู่
เว้นไว้ทำไมไม่รู้
เอางี้ถ้าเกิดลูกค้าซื้อคันนี้แรปให้ใหม่วะ
ก็ wrap ให้ใหม่ได้ให้ราคาพิเศษดีกว่า
เออ
ผมให้ราคาพิเศษดีกว่า wrap ใสของโซลกาดเดี๋ยวผมเนี่ยเสร็จคลิปนี้ผมจะไปถ่าย wrap ใสของโซลกาดตั้งแต่คลิปที่ GLC ที่ผม wrap ไปนะ พี่ มีอีก2คันกำลังมา
เออ
wrap แล้วเดี๋ยวมีปลายเดือนมีแคมรี่
มี New Camry มา
ลูกค้าเชื่อสไลด์มาจากเชียงรายพี่ ยังไม่ได้เล่าให้พี่ฟัง
เออ
ลูกค้าออกรถแคมรี่ที่เชียงรายนะพี่
อ่า
ผมสไลด์รถจากเชียงราย
อ่า
มากรุงเทพมาที่ร้านเราพี่เขาบอกจะ
อ่า
wrap ใส Solar Guard กับติดฟิล์ม XE Solar Guard ทั้งคัน
จัดไป
พี่เอ็มแล้วก็สไลด์ไปส่ง
ท็อปทุกจุด
อืม
เป็นไง
สุดยอด
ผมบอกแล้วสุดยอดพี่
อ่ะ ปิดเทปดีกว่าก็หวังว่าทุกคนได้ความรู้แต่ว่าอ่ะคงอยากรู้ว่าสองคันนี้ขายเท่าไหร่คันนี้ขายแล้วจะตั้งเท่าไหร่
อ่ะ คันนี้ 1,499,000แต่ขายไปแล้วใครได้ไปผมบอกเลยตั้งแต่คลิปนั้นเนาะตอนแรกช่วงต้นไปที่ลงไปเงียบเนาะ
อ่า อ่า อืม เงียบ
อยู่ดีผ่านมาอาทิตย์หนึ่งที่หลังจากนั้นโอ้โหจองนี้จองกัน
ทัก
4-5 คิวบอกไม่ทันแล้วพี่
ใช่ ใช่
งั้นพลาดคันนี้แล้วพี่มาคันนี้โอเคไหม ของแต่งเหมือนกันเลย
อืม
มี wrap ใส่เพิ่มเติมขึ้นมาอาจจะไม่มีพวงมาลัยกับโช้คนะพี่ดูก่อนเป็น LCI ออปชั่นแตกต่างกันประมาณนี้ผมสรุปให้หมดแล้วผมสรุปอีกทีก็ได้ G30 ปี 17-18 นะครับแบต9กิโลวัตต์ออปชั่นก็ไม่ได้จอที่เป็นจอใหญ่แบบนี้แล้วก็เรือนไมล์ไม่ใช่ดิจิตอลทั้งหมดแบบนี้นะครับที่รีวิวไปปี 19-20 นะครับ 19 ที่ปลายปีนะจะได้เป็นแบบคันนี้เลยโอเคไหมแล้วก็ LCI จะได้เป็นแบบนี้เลยสิ่งที่แตกต่างกัน2อันนี้ก็คือเรื่องจอกลางเนี่ยจะมีความใหญ่กว่า12นิ้วอันนี้10นิ้วโอเคไหมครับแล้วก็มีแอร์หลังแล้วก็มีระบบต่างๆที่แตกต่างกันไปเช่น Adaptive มี Hybrid แล้วก็จอกลางที่เป็นแอร์เนี่ยจะเป็นดิจิตอลด้วยประมาณนี้ไฟหน้าไฟท้ายยังไงต่างอยู่แล้วนะครับของแต่งเหมือนกันหมดใครพลาดคันนี้แล้วรู้สึกว่าเพิ่มตังมาอีกประมาณ 500,000 500,000 นี่เท่าไหร่บุญถ้าอัตราการผ่อน 5,000 ป่ะ
เดือนหนึ่งตกประมาณตีคร่าวๆ 4,000อะไรเงี้ยพี่ 4-5,000
แตกต่างแตกต่างค่าผ่อนกันประมาณ 4-5,000 พี่ฉะนั้นถ้าพี่ไม่เหลือบากกว่าแรงนะพี่มาซื้อเถอะแตกต่างไฟหน้าแค่นี้พี่ก็คุ้มแล้วคันนี้ 2,49,000 บาท BSI Warranty จนถึงปี 2570 หรือปี 2027 โอเคไหมพี่คันนี้โคตรคุ้มเลยพี่
เหลือเยอะมากเลยอ่ะ
เหลือเยอะมากพี่คันนี้เป็นรถปี
ยาวๆ
21 นะแต่ออกรถปี 22 มีนาคมเท่ากับว่า BSI Warranty เนี่ยจะหมด 5 ปีหลังจากปี 22 เพราะว่าออกรถปี 22 ไงพี่ออกต้นปีเราเคยบอกไปแล้วว่าออกต้นปีส่วนใหญ่จะได้รถจากปีที่แล้วรถปี
อืม
21 แต่ออก 22 นะพี่นะออกเดือนมีนาฉะนั้นก็บวกไปอีก 5 ปี 2022 บวกไปอีก 5 ปีก็คือ 2027 เท่ากับว่า
ครับ
BSI Warranty หมดเดือนมีนาคม พ.ศ. 2027 โอเคไหม 2,49,000 โคตรคุ้มเพราะว่า BSI ยาวเทียบกับคันนี้ก็ผมว่าเพิ่มผ่อนมา 4-5 พัน ถ้าไม่พี่ไม่ลำบาก
อืม
ซื้อเถอะพี่
โอเค
คันนี้อยากได้รูปเพิ่มเติม add ไลน์มาอยากได้ตารางผ่อน add ไลน์มาเลยพี่ @TopCar88 นะอยากได้การคุยแบบไหนอยากได้ service แบบไหนอยากให้จัดแบบไหนให้อยากรู้ดอกเบี้ยเท่าไหร่อะไรไง add ไลน์มาเลยพี่ @TopCar88 อยาก turn รถ add ไลน์มาเลยพี่ @TopCar88 Mercedes-Benz BMW Alphard Vellfire มา turn ได้หมดเลยพี่โอเคไหมขอไม่เกิน 100,000 กิโลนะเดี๋ยวผมจัดให้ราคาสูงด้วยนะครับก็ประมาณนี้ในวันนี้ของคลิปโคตรคัมภีร์ G30 ใครดูคลิปนี้นะครับชอบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมประมาณนี้คุณก็ได้รู้แล้วว่า G30 ที่คุณกำลังมองหาอยู่เป็นปีไหนกันแน่เป็นสเปคไหนกันแน่และวันนี้ผมเอิร์ธ PM น้องบุญนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่รับชมคลิปนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ